Y la cosa suena ra.
Mau D J, mau D J, mau D J.
Y la cosa suena ra. Scooby-Doo pa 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 pa.
สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ โอ้เย่ตอนนี้ก็อยู่ผมเองครับไมกี้แล้วก็ทิสนกน้อยคู่ใจของผมเอง ซึ่งภายในคลิปนี้นะครับผมจะมาทำการรีวิวผลปีศาจผลฟีนิกซ์นี้กันนะครับเออหลังจากการอัปเดตออกมาใหม่นะครับผมจะมาเล่าให้ฟังว่ามันถูกปรับแก้หรืออะไรยังไงบ้างนะครับของผลนี้และยังเป็นผลปีศาจที่มันยังเรียกว่าโหดได้อีกหรือเปล่านะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะรู้แล้วว่าอัปเดตออกมาใหม่เนี่ยมีคนบอกว่าเฮ้ยมันกากมากเลยพี่มันไม่ควรเล่นอย่างนั้นอย่างนี้หรอกซึ่งผมนะครับก็จะมาบอกถึงข้อดีข้อเสียหลังจากอัปเดตมาใหม่นะครับและบอกถึงแนวทางในการเล่นสำหรับคนที่แบบอยากจะเล่นผลนี้จริงๆนะครับเออบอกถึงการอัพค่า stat ต่างๆแล้วก็รีวิวแต่ละ skill ให้ดูกันเลยแต่ก่อนจะรับชมคลิปนี้นะครับผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับช่วยกด Subscribe ให้ผมก่อนเลยแล้วกันเพื่อที่เพื่อนๆนะครับจะได้รับการแจ้งเตือนเมื่อมีเทคนิคหรือคอนเทนต์กิจกรรมดีๆแบบนี้ออกมาก่อนใครอ่ะหากเพื่อนๆคนไหนนะครับกด Subscribe ให้ผมแล้วเนี่ยก็สามารถไปรับชมคลิปนี้กันได้เลยครับผม ในส่วนของการรีวิวผลฟีนิกซ์นี้นะครับผมต้องบอกถึงข้อเสียก่อนเลยแล้วกันเพราะว่ามันเป็นข้อเสียที่แบบใหญ่มากๆแล้วผมอยากให้เพื่อนๆรู้กันก่อนนะครับเออถ้าจะไปพูดท้ายคลิปเหมือนผลมังกรเนี่ยคืออันนั้นมันอาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่สำหรับผลมังกรเพราะว่าผลมังกรอ่ะมันยังเล่นได้อยู่อ่ะสำหรับใครที่อยากดูการรีวิวผลมังกรของผมนะครับก็สามารถกดคลิกที่มุมขวาด้านบนตัว i ได้เลยอืมแต่ภายในคลิปนี้นะครับจะพูดถึงข้อเสียผลฟีนิกซ์ก่อนเลยแล้วกันผลฟีนิกซ์นะครับข้อเสียอย่างใหญ่หลวงเลยนั่นก็คือ skill นะครับเบาลงแบบมากๆปกตินะครับจุดฟาร์มประจำของผมเนี่ยอันนี้ผมต้องขอบอกเลยผมฟาร์มจุดเนี้ยจนเลเวล สองพัน เลยนะครับที่บางคนอาจจะยังไม่รู้นะเออคือผมใช้ผลฟีนิกซ์เนี่ยฟาร์มจนเลเวล สองพัน เลยนะครับแล้วก็ใช้จุดเนี้ยฟาร์มจน สองพัน เลยผลฟีนิกซ์เนี่ยเป็นอะไรที่โหดมากแล้วราคาก็เกินคุ้มเพราะมันเป็นผลที่แบบราคาไม่ถึงล้านนะครับอยู่ที่เท่าไหร่หกแสนเบลีเองแต่ skill มันแรงมากนะครับ combo ที่ผมนิยมใช้นะครับก็คือผมจะแปลงร่างเป็นนกก่อนก็คือกด V แบบนี้อ่ะ combo ที่ใช้นะครับก็คือ Z ปึ๊บแบบนี้แล้วก็ต่อด้วย skill X ปึ๊บเนี่ยปกติผมกดแบบเนี้ยสอง skill monster จะตายเลยนะครับแต่อันเนี้ยเมื่อกี้เลือดมันเหลือน้อยเออเพราะเมื่อกี้ไม่นับนะปกตินะครับนี่ปกติผมกด Z กับ X นะคือมันต้องตายถูกต้องไหมแต่เมื่อกี้มันเลือดเหลือน้อยนะมันเลยตายอ่ะดูใหม่นะครับผมกด Z ไป X ไปเนี่ยปกติมันต้องตายแล้วนะ คือมันแบบเนี่ยดูเลือดมันเหลือแบบโอ้โหเยอะมากอะเพื่อนๆดูดิ คือเหลือเกินครึ่งอะปกติมันต้องตายแล้วอะคือผลฟีนิกซ์นะครับถูกปรับลงมาแบบเยอะแบบเยอะมากเลยสำหรับใครที่แบบยังจะเล่นอ่ะผมมองว่ามันไม่ควรแล้วจริงๆใคร add มาเนี่ยเออรับไปก่อนแล้วกัน คือผลเนี้ยมันแบบค่อนข้างกากลงมากผมผมพูดอย่างนี้เลยนะมันกากลงมากในส่วนของ damage เนี่ยถูกปรับมาผมไม่รู้นะว่าถูกปรับมากี่เปอร์เซ็นต์อะไรยังไงแต่ผมมองว่ามันน่าจะถูกปรับลงมาเกินครึ่งอ่ะเพื่อนๆคือด้วยความเหมาะสมที่ว่าราคามาอยู่หลักแสนผมมองว่าปรับ damage ลงมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่สมควรแล้วนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มันโกงจริงๆเออ คือคือมันเป็นการปรับที่ผมมองว่ามันสมเหตุสมผลด้วยสำหรับราคาแบบนี้ ถ้าจะขายผลนี้ในราคา สี่ห้า ล้าน แล้วให้แรงเหมือนเดิมผมมองว่าเออมันก็โอเค แต่ในราคาเนี้ยมันคือมันแค่ หกแสนเบลีเอง ก็แรงประมาณนี้แหละครับ มันก็แรงได้แบบนี้แต่ละ skill นะครับอ่ามารีวิวแต่ละ skill กันบ้าง ผมจะรีวิวในร่างที่ยังไม่เป็นนกเลยแล้วกัน ร่างที่ยังไม่แปลงร่างนะครับ เพื่อนๆก็จะกด Z ไปปุ๊บ ก็ทำการเหมือนแบบตบตบปีกนกแบบนี้นะครับ เออท่านี้ก็สร้างความเสียหายจำนวนหนึ่ง skill X นะครับ ก็ทำการกระโดดขึ้นไปแบบนี้ ก็ไม่ถึงกับว่ามีอะไรมากนะครับ เพราะว่ามันยังอยู่ในร่างคนธรรมดาเนอะปะส่วน skill C คือการเตะไปข้างหน้าแบบนี้ครับนี่เตะปุ๊บเห็นไหมเหมือนเป็นรูปแบบเสี้ยวดวงจันทร์อะไรเงี้ยโจมตีไปข้างหน้า skill C นะครับเป็น skill เดียวที่สามารถโจมตีในระยะไกลได้ เพื่อนๆฟังนะ เป็น skill เดียวที่สามารถโจมตีในระยะไกลได้ นอกนั้นนะครับ เนี่ย skill โจมตีก็จะมีสาม skill เนี้ย Z X C นะครับเออ skill นี้เป็น skill ระยะใกล้ถึงกลาง skill นี้เป็น skill ที่แบบโจมตีแบบคนที่อยู่ด้านล่างเรานะครับ ส่วน skill C ก็อย่างที่เห็นไปครับ ก็คือการเตะแบบเนี้ยปึ๊บเป็น skill เดียวที่โจมตีในระยะไกลได้นะครับ ส่วน skill V กับ B เนี่ยก็คือแปลงร่างแปลงร่างครึ่งตัวอ้าวอ้าว bug แปลงร่างครึ่งตัวแบบนี้ เดี๋ยวนะทำไมผมไม่บิน เดี๋ยวนะ bug เหรอ โอ้โห เอาใหม่นะครับ นี่มันจะเป็นครึ่งตัวแบบนี้ก็ทำให้เราบินได้แบบพอสมควร ผมมองว่าในร่างเนี้ยเป็นร่างเหมาะกับการฟาร์มที่สุดแล้วครับ เพราะว่าเนี่ยดูทุก skill เราจะสามารถใส่ด้านล่างได้หมดเลยนะ นี่ Z ก็ใส่ได้นะครับ X ก็ใส่ได้อ่าส่วน skill C ผมมองว่าถ้าเพื่อนๆกดเนี่ยมันจะทำให้ตัวเราดีดไปข้างหน้าแบบเนี้ยอ่าดูนะ ผมจะกด skill C นะครับใส่มอนด้านล่างปุ๊บเราจะแบบเนี่ยหมุนตัวแล้วก็เตะลงมาข้างล่างครับ เพราะว่ามันไม่เชิงกับว่าดีเท่าไหร่นะเออ อีกอย่างอ่ะผมจะคืนร่างเป็นคน คลิปนี้ผมอาจจะพูดไม่รู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ เพราะผมเป็นหวัดแล้วเพิ่งกินยาแก้หวัดไป มีอาการมึนๆอยู่บ้างเหมือนคนเมาเลย โอเค skill V อย่างที่เห็นไปครับ ก็คือครึ่งตัวปีกเราจะเป็นนกอ่ะส่วน skill B ก็คือเป็นเต็มตัวแบบนี้ ก็ค่อนข้างแสบตากันเลยทีเดียวอ๋ออีกอย่างหนึ่งที่ผมลัดไป ขั้นตอนที่ผมลัดไปนะครับ ก็คือปีกเนี่ยรูปร่างเปลี่ยนไปนะครับ ก็ผมมองว่าสวยขึ้นนะ ปีกสวยขึ้นใช่ ปีกสวยขึ้นแบบมาก ๆเลยนะครับอืมเนี่ยดูเพื่อนๆปีก หากใครที่จำปีกเก่าได้นะครับ หรือทันตอนที่แบบว่าเล่นปีกเก่าเป็นอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ ว่าเฮ้ยพี่ผมเคยใช้ตอนที่มันยังเป็นปีกเก่าอยู่ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปนี้ได้อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแต่ละ skill อืมผมมองว่าไม่เชิงกับปรับอะไรมากหรอกครับ แต่แค่ damage เนี่ยมันเบาลงมากๆจริงๆ แล้วปีกก็แค่เปลี่ยนไปเท่านั้นเอง อืมสำหรับคนที่แบบยังจะคิดที่ยังจะเล่นผลเนี่ย ผมไม่อยากจะใช้คำว่าแนะนำเลยเพื่อนๆ คือแนะนำง่ายๆอย่าเล่นเถอะครับ <laughs> แนะนำง่ายๆอย่าเล่นเถอะ แต่ถ้าใครที่แบบอยากซื้อมาแบบบินเล่นๆอย่างเงี้ย บินโฉกบินไปมาอย่างเงี้ย ก็โอเคครับ เออ ผมมองว่ามันก็ยังแนะนำแบบว่าเอามาบินเล่นๆพอสวยงามได้ แต่ถ้าจะเอามาแบบ มาฟาร์มหาเงินหาเลเวลอย่างเงี้ย ผมแนะนำว่าไปใช้ผลอื่นเถอะ <laughs> คือผมแนะนำแบบนี้เลยนะ แนะนำการเล่นก็คืออย่าเล่นเถอะครับ มันไม่เหมาะกับการเอามาเล่นจริงๆในในเวอร์ชันเนี้ยเออมันหมดยุคสมัยของฟีนิกซ์แล้วครับ ช่วงที่ตัวเกม King Piece เนี่ยออกมาเปิดใหม่อีกทีหนึ่งนะ ผลฟีนิกซ์เนี่ยเกลื่อนกลาดแบบเยอะมาก เพราะมันเป็นผลที่ราคาถูกไม่ถึงล้านแล้วแบบคนเล่นเยอะมากครับ แต่ตอนเนี้ยคือมัน ผมไม่รู้ผมผมเป็นคนพูดคำหยาบไม่ค่อยเป็นด้วยอ่ะเออคือมันกากมากแล้วมันไก่มากอ่ะเพื่อนๆ อย่าเอามาเล่นเลยนะครับ <laughs> แนะนำว่าอย่าเล่นผมพูดหลายรอบมากเลยเพราะว่า มันมันไม่ควรค่าแก่การเอามาเล่นจริงๆเออหรืออีกผลหนึ่งนะครับที่ราคาถูกกว่าผลฟีนิกซ์อีก และผมมองว่ามันดีกว่าก็คือผลไฟของ S หมัดเพลิง หรือผลไฟของเอ่อซาโบนะครับ ผมมองว่าผลไฟอ่ะยังโอเคกว่าผลฟีนิกซ์ณปัจจุบันนี้อีกนะเออเพราะงั้นหากที่คิดจะผลเล่นผลฟีนิกซ์อ่ะผมสรุปง่ายๆอีกทีนึงนะครับว่าถ้าใครที่คิดจะเล่นผลฟีนิกซ์จริงๆ ให้ไปเล่นผลไฟของ S หมัดอัคคีดีกว่านะครับเออดีกว่ากันเยอะมากเลย แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อที่ผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ออกมาเร็วๆนะ และเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็ววันนี้สวัสดีครับ
ปีกกลางหายไปไม่มีวันแผ่วคลายเดินแห่งรักที่ยานลอดไป แม้จะสาหัสจะหนักหนา